ชักสะดุ้งงั้นต้องเจาะคืนจะอีกทีเอาเป๋เป๋เอาเป๋เรียบร้อยครับเอาเรียงเลยครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ติดตามรับชมครับ ไฟนี้ใครนอนท่าไหนนอนเพราะอะไรโปรดติดตามครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมปี 2018 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2561 ครับ ที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับ เกรียงไกร ต.ศิลาชัยเจอกับเหมือนซกฮกนักชกกัมพูชาเจ้าบ้าน คู่นี้ชกในพิกัด 65 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ วันนี้บอกไว้ก่อนครับมี 2 เทปนะ ในคลิปนี้มี 2 เทปนะครับอ่ะเริ่มกันที่เทปแรกของเรานะครับ เกรียงไกร ต.ศิลาชัยครับ 166 เซนติเมตรครับ อายุ 31 ปี เหมือนซกฮกนักชกกัมพูชาครับ อายุ 21 ปีนะครับ สูง 168 เซนติเมตร อายุห่างกัน 10 ปีเลยทีเดียวนะ เรียกว่าแหมรุ่นพี่หลายปีเลยนะครับสำหรับเกรียงไกรทางทีมงานถอนมงคลกันอยู่นะครับ ในคลิปนี้มี 2 เทปนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจบแบบไหนนอนท่าอะไรนะครับข้อมูลส่วนตัวเล็กน้อยของทั้งคู่ครับโอ้โหเขมรชกมา 140 ไฟนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะเกรียงไกร ต.ศิลาชัยรายนี้นะโอ้โหถือว่าชั้นนำของศึกวันทรงชัยและเหมือนเคยครับราวเกิลโอ้โหของใช้ได้เนาะอ่ะมาดูกันยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับใครเป็นแฟนๆศึกวันทรงชัยน่าจะรู้จักทางด้านของเกรียงไกร ต.ศิลาชัยเป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นนักชกระดับแถวหน้าของศึกเลยนะขยับเดินเข้าหาเกรียงไกรพวกต่อศิลาชัยนี่มันต้องสายบูแล้วครับอ๋อถีบไปทีครับถีบแล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับแม่ธงชัยอย่างนี้เกรียงไกรอย่างนี้โอ้โหประเภทพวกอาวุธหนักๆแรงๆทั้งนั้นโอ้เดินจี้อยู่แล้วครับเดินขู่แล้วครับใครบอกนักมวยไทยมวยรันดูคู่นี้นะโอ้โหดูนักชกกัมพูชาครับเหมือนซกฮกครับเปิดข้างครับยังรอจิ้มลำตัวไปหนึ่งทีครับซกฮกเล่นฝีมือไงโชว์ฝีมือไฟไอคิวอ่ะโชว์แบบพวกมวยไอคิวอ่ะมวยฉลาดอ่ะอย่างเดินครับนักชกไทยของเราเพชรเกรียงไกรขออภัยครับเกรียงไกรโอ้เจาะยางก่อนครับนี่ตามแผนตามสูตรเลยครับเจาะยางไปก่อนเจาะยางไปก่อนให้ยางมันแฟบก่อน ขยับเดินเข้าหาครับเกรียงไกรแม่จะออกหมัดนี่ดึงเห็นง่ายๆนะเกรียงไกรเห็นง่ายๆนะ โอ้โหดึงหลบชิวๆเลยกรรมการเรียกมากลางเวทีครับอย่าไปติดเชือกมากครับ เดี๋ยวหลังบาดเชือกครับ ตัดลำตัวไปทีครับก็ยังโดนไม่เต็มๆมานะ จังหวะนี้ครับหวดขวามา อย่างเดินครับเกรียงไกรขยับโอ้โหนี่เน้นช่วงล่างเลยนะ โอ้โหมันเตะว่าวครับโอ้ยจะตามด้วยศอกจะตามด้วยศอกครับแม่เรือ ทางด้านนักชกกัมพูชาครับเหมือนซกฮกครับจะตามด้วยศอกเอาจ่อยางไปหนึ่งทีนะครับสะดุ้งสะดุ้งชักสะดุ้งงั้นต้องเจาะคืนจะอีกทีเอาเป๋เป๋เอาเป๋เรียบร้อยครับเอาเดี้ยงเลยครับ โอ้โหขาซ้ายเดี้ยงเอาไหวไหม เอาไหวไหมตื่นขาจะทำงานไหมนี่โอ้โหนั่งท่าขาดทุนโอ้โหนี่ขาดทุนหนักเลยนะท่าเนี้ย โอ้เรียบร้อยครับไม่น่ารอดครับโอ้โหใส่หัวเบาๆครับไม่ไหวครับ โอ้โห จอนี่ไม่น่าจะเกิน 3-4 ทีนะ โอ้โหจบเลย จบเลยครับโอ้โหนี่ครับนักชกไทยครับเกรียงไกรนี่อายุมากกว่ากันเป็น10 ปีนะ เข้ามาขอโทษขอโพยครับ โอ้โหบริเวณต้นขาซ้ายครับ โอ้โหหนักจริงๆครับ โดนไม่กี่ดอกนะแต่โดนปุ๊บนี่ มันส่งผลเลย แม่ก็ต้องกลับไปกินพวก ปลาป่นเยอะๆนะปลาป่นนี่มีแคลเซียมนะ อ่ะรอชูมือครับแม่หวานเจี๊ยบครับ ไหว้ครูอาจจะนานกว่าด้วยซ้ำนะครับแม่คู่นี้ขยับ นะครับ เจาะก่อนเลยนะเจาะปุ๊บเขาบังได้บังเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อบังเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ หวดโอ้ยปักเข้าให้โอ้นั่นน่าจะโดนบริเวณข้อต่อนะบริเวณหัวเข่าแล้วโอ้โหอีกทีนึงเรียบร้อยครับพับเพียบเรียบร้อยพับเพียบเรียบร้อยโอ้โหถวายบังคมลาโอ้โห เหมือนซกฮกนี่ถวายบังคมลาเลยนะโอ้โหยอมเลยครับ เตียรอบสีโลลาบหมอบลาบคาบแก้ว โอ้โหนี่ครับยังไงย่อก่อนย่อเสร็จปุ๊บ โอ้โหดอกนี้นี่ทิ้งตัวเลยครับนะครับพับเพียบเรียบร้อยถวายบังคมลาครับ โอ้จบครับงานนักชกไทยก็รอชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ นักชกไทยของเราครับเกรียงไกร ต.ศิลาชัยชนะน็อกทางด้านของเหมือนซกฮกเพียงแค่ยกแรก รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ